สวัสดีครับ พบกับรายการ MaNekoHobby อีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังเล่นเกม Metal Gear Solid ภาคที่ ห้า นะครับ แล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาครับ เราจะลุย mission ต่อไปกันนะฮะ
Please select a mission.
ตอนนี้ mission ลำดับที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ เท่าที่ดูจาก รายละเอียดตรงนี้น่าจะไม่ยากครับ ก็น่าจะ เข้าไป หาข้อมูลแล้วก็มีตัวประกันด้วย โอเค
Mission accepted.
จุดเกิดที่ปลอดภัยมี สอง จุดนะครับ เอาจุดนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้ผมก็ใช้ตัวละครหน้าตาแบบเอเชียเอเชียฮะ ใกล้ตรุษจีนแล้วนะฮะ โอเค ลุย เอาตอนเช้าบ้าง
Deploying.
โอ้โห เห็นรายละเอียดจากใบหน้าแล้วนี่โอเคเลยนะ มีรอยเส้นเลือดด้วยนะฮะ <laughs> โอเค หน้าตาดูแบบพวกคนจีนหน่อยฮะ
キジバ野営地を脱出、逃走中のようだ。その後、敵に包囲されたという連絡を最後に通信が途絶えた。途絶地点から予測した行動範囲をマップにマークしてある。
โอเค มีจุด สองจุดเอ๊ะ อันนี้จุดอะไรวะเนี่ย
もう一人はまだ野営地に囚われているはずだ。ボス、仲間を救出してくれ。二人とも回収するんだ。
โอเค อ๋อ น่าจะให้ช่วยเพื่อนครับ
Marker placed.
นากามะ โอเค
Marker placed.
อ่ะ มาร์กไว้ก่อน เดี๋ยวดูรายละเอียดตรงนี้ โอเค พอจะจำได้แล้วก็ประมาณว่านี่ฮะ ไอ้ทีมของเราเนี่ยโดนจับฮะ แล้วมันเหมือนว่ามันกำลังจะหนีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เราต้องไปหามัน โอเค โอ้ไป A ก่อนก็แล้วกันนะฮะ A ใกล้กว่าครับ ไป A ก่อน เอาดีด็อกมาก็น่าจะดีครับ เพราะว่าช่วยสแกนตัวประกันให้เลย
The map has been updated. You have arrived at your destination.
ลงเลยก็แล้วกันครับ
キジバヤ H、敵の拠点だ。見通しがよく隠れる場所は少ない。
ค่ายนี้ที่เราเคยมารอบหนึ่งแล้วนะฮะ
わずかな起伏も利用するんだ。
เกมมันก็จะวนๆนิดหน่อยอะนะฮะ โอเค เห็นแล้วครับเป้าหมาย บาดเจ็บอยู่ มันน่าจะมีตัวที่บาดเจ็บฮะ ไม่สามารถส่งบอลลูนได้ เซตอาวุธ โอเค อ่าเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว รอให้มันเข้ามา เฮ้ยใช้ดีด็อกบ้างดีอ่ะเอออะ งงงงงง งงงง <laughs> นี่ แล้วก็คุย โอเค ก็จับมันน็อกครับ พอเราได้ข้อมูลก็จับ น็อกแล้วก็ ส่งเข้าห้องน้ำ โอเค ข้างล่างมีทหารพวกมันอยู่ มี S ด้วยอยากได้ S ครับ อ่ะใจเกเรเอ้ากดพิษ ยิงขาโอเค เนี่ยมันโดนแอบอยู่ใต้ดินฮะชั้นใต้ดิน โอเคอันนี้บาดเจ็บมากปะ โอเคเนี่ยส่งไม่ได้
いたな、ターゲットだ。負傷しているのか。衰弱もひどいな。フルトン回収の衝撃には耐えられない。ヘリで回収しよう。
ต้องใช้ฮอครับ โอเค
奴ら、病気はお前らのせいだって言ってました。
ตัวหนึ่งอยู่นู่น
了解、回収する。
それで何度も何度も。
บ่นแรงมัน <laughs> เพ้ออยู่ฮะ โอเค
俺たちはともかく、笑山さんにいた連中は
ไม่เก็บไม่อยากวิ่งฮะเพราะว่ากลัวเพราะว่าถ้าเราวิ่งแล้วเดี๋ยวศัตรูมันจะเห็นเราง่ายขึ้น ค่อยๆย่องไป จริงเราควรจะไปช่วยตัวนั้นก่อน นะไปช่วยตัวนั้นก่อนแล้วค่อยมาช่วยตัวนี้ โอเคไม่เป็นไรฮะมาแล้วก็ต้องช่วยละ เฮ้ยมันใส่เกราะเออโอ้โอ้โอ้ชิบหายแล้วไอ้ตัวนี้มันใส่เกราะ อย่าไปยุ่งกับมัน เฮ้ยอ่าหันหลังแบบนี้เหรอ หันหลังแบบนี้ก็เสร็จเราครับ เฮ้ยช่วยหน่อยเว้ย <laughs> โอเคเอาตื่นตื่น นี่ โอ้พลังกระจอก นอนอยู่เนี่ยแหละ ไป โทษทีเมื่อกี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะฮะจับโยนแล้วก็สตันพวกมัน โอเคตอนนี้น่าจะโล่งแล้วมั้ง โอเคผมว่าต้องเอาไอ้ไอ้ตัวนี้แอบหน่อยเดียววันนี้ เพราะว่าทหารพวกมันก็
スタッフはその林から通信してきた。すでに敵ピーエフが付近に展開。
พวกมันก็หาอยู่ครับ
警戒を怠るな。敵の捜索部隊
โอเคดีด็อกสแกนเจอแล้ว
回収してくれ。
แต่ว่าต้องระวังนะฮะเนี่ยทหารพวกมันเยอะมากเลย ต้องระวัง
ターゲットの予測範囲に入ったな。逃走中のスタッフはその辺りで身を隠している可能性が高い。
โอ้ผมใช้ระเบิด อ่า
You have arrived at your destination.
見つけ出すんだ。
ใช้ระเบิดหลับใส่พวกแม่งเลย อันนี้ไม่มีหน้ากากครับเอ้ยไม่มีเกาะ เสร็จแล้ว เอาละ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 มันเห็นละมันเห็นละ
C P, dis Delta ses. Dis moeite werd om dit uit te check. Stuur instruksie. Oor.
ไม่โดนเหรอเออโดนดิโอ้โหมามากันเพียบเลยมากันเพียบเลย โอเคปาไปเลย
C P, dis Delta twee. Ek sien rook. Daar mag vyande in die gebied wees.
โอเควงแตกแล้วพวกมัน
Analysis complete.
ตัวประกันอยู่ตรงนี้ โอเคปาล่อให้มันไปให้หมดเลย มาดิมาดิ มาดิ โอเค พวกมันงงกับระเบิดอยู่ครับเราก็ช่วยตัวประกันเราไป โอเค
Extraction arrived at
โอเค ผ่านละเรียบร้อย
残りのターゲットも救出してくれ。
ผ่านละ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 
The map has been updated.
เดี๋ยวเรียกคอเลย
Enemy presence detected. The map has been select a landing zone.
เฮ้ยมันมีทาง โอเคคงไม่มีอะไรมั้งครับ
Support helicopter requested.
โอเค เฮ้ยเชี่ยมันอยู่ใกล้ๆครับมันไม่เห็น โอเคไปที่ฮอเลย ไปผ่าน เนี่ยแค่มาช่วยตัวประกันครับ
Arrived at Mother Base.
เฮ้ยหมาหมา มาดิ อยู่นะ โอเคผ่านรอฮอครับ โอเครอหน่อย โอเคฮอมาละโอเคกลับบ้านครับ
二人の回収を確認。
The mission info has been updated.
こうしてダイヤモンドドッグズ全スタッフを代表して感謝する。離脱します。
見事な手際だ。
ฮ่าฮ่า
さすがだな、ボス。
โอเค น่าจะได้ S ครับ มันชมเราแล้วเมื่อกี้
Arrived at Mother Base.
やったな。
โอเคครับ ได้ S นะฮะ อันนี้ก็ใช้เวลา เก้า นาทีครับ โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับ สวัสดีครับ